แน่รอคลิปใหม่ใช่ไหมล่ะ หึ คลิปนี้ไม่มีตัดฮะ ทุกคนจะเห็นแต่หน้าผมเข้าใจไหม ขอโทษในการที่หายไปหนึ่งเดือน พอดีว่ามันขี้เกียจทำ คืองี้เว้ย วันเสาร์ผมต้องไปเรียนพิเศษ และก็ เรียนพิเศษครึ่งวันแล้วกลับมาผมโคตรเหนื่อยเลยผมก็เลย เอาแต่เล่นเกมฮะ เล่นเกมอย่างเดียวฮะ บอกเลยไม่ทำคงทำคลิปคือ ตอนเนี้ยแทบจะลืมไปแล้วว่าทำคลิปคืออะไรอ่ะ เพราะฉะนั้น ขอพูดหน่อยแล้วกัน เมื่อวานอาจจะได้เห็นคลิปตอนที่ผมเล่น เอฟ ซี Mobile แล้วใช่ไหมแต่ผมลบออก เพราะอะไรรู้ไหม ผมเล่น เอฟ ซี Mobile แล้วหัวร้อนเว้ยผมก็เลยเผลอลบ เอฟ ซี Mobile ออกไป ผมคิดว่า ถ้าผมโหลดกลับมาใหม่อ่ะ มันก็น่าจะกู้ ไอ ดี เก่ามาไม่ได้แล้วล่ะ ผมก็เลยลบคลิปไปฮะ คลิปออกไป แล้วก็ผมลองโหลดมาใหม่อีกครั้งหนึ่งผมผมสมัครด้วยไลน์นะ เออ มันจะมีสมัครนู่นสมัครนี่ สรุปว่า อืมจะจะพูดยังไงดีวะ สรุปว่าไอ้ เอฟ ซี Mobile โอ วี อาร์ โอ วี อาร์ เท่าไหร่ โอ วี อาร์ ร้อยหนึ่งอ่ะ ของผมกับ เขาบอกว่าเขาเหมือนเขาจะเขาจะเซฟไว้ให้อยู่อะแล้วเขาก็เอามาให้ผมอ่ะ คือแบบ เอ้ยเล่นเล่นเล่น เอฟ ซี Mobile ทั้งปีทั้งทั้งปีคือไม่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะเออ แล้วก็ถ้าอยากลองคลิปใหม่อะคลิปเล่นเกมคลิปใหม่ก็ Roblox ไปก่อน เพราะว่าตอนนี้เกมบอลคือแพ้แพ้ยับแบบแรงจะตกอยู่แล้วฮะ ตอนนี้ก็คือ world world class สองดาวนะฮะ ขาดแค่ดาวเดียวก็จะขึ้นเป็น world class ขีดหนึ่งหรือเปล่านะ เออ โอเค เรื่องที่บอกก็มีแค่นี้แหละฮะ เดี๋ยว รอครั้งหน้าเดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดู บ๊ายบาย